สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เริ่มต้นด้วยใน Safety Index Future นะคะ เอ่อ เมื่อวานนี้เนี่ยกลับมาปิดบวกได้ สามจุดสามศูนย์ จุดนะคะ เอ่อ Settlement อยู่ที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ทั้งนี้เองเนี่ยมีแรงหนุนจาก เอ่อ หุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ ที่กลับมาบวกรับในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ฟื้นตัว จาก เอ่อ ผลการประชุม โอเปก รอบล่าสุดนะคะ เอ่อ ยังเห็นการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันต่อนะคะ ทำให้มองว่าระยะสั้นก็อาจจะเป็นแรงหนุนต่อหุ้นกลุ่มพลังงานได้นะคะ อย่างไรก็ตามเองเนี่ยเรามองว่ายังต้องจับตาความคืบหน้ากันต่อว่าราคาน้ำมันจะยืนเหนือระดับประมาณ ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลได้หรือเปล่านะคะ ในส่วนของเบรนท์เนื่องจากว่าในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยยังมีสัญญาณการ เอ่อ เพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมานะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของกลุ่มสื่อสารนะคะ ก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างคึกคักในช่วงนี้รับในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการภาครัฐนะคะ ส่วน sentiment การลงทุนจากภายนอกนะคะ วันนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าดูในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐและยุโรป ยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดยในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการของภาคเอกชนนะคะ ที่ออกมาแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่เพิ่มเกินคาดนะคะ แต่ว่าตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ ก่อนที่จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ก่อนที่จะทราบผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ในคืนนี้เนี่ยนักลงทุนก็คิดว่าน่าจะมีความระมัดระวังในการเข้าเก็งกำไรในตลาดอยู่เหมือนกัน เนื่องจากว่าก็ยังจับตาเรื่องของสัญญาณการปรับ นโยบายทางการเงินนะคะ ว่าจะมีการส่งสัญญาณเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะคะ จากที่คาดการณ์ว่าจะเป็นเดือนธันวาคมนี้นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการปรับลดงบดุลด้วยนะคะ ส่วนแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะ เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณการกลับเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นอย่างชัดเจนเมื่อวานขายออกมาพันกว่าล้านนะคะ แม้ว่ายังซื้อต่อเนื่องในส่วนของตัว Safety Index Future ก็ตามนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยทำให้ภาพระยะสั้นอาจจะเห็น Safety Index Future เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งเจ็ด เนี่ย บวกไปใกล้ๆระดับ หนึ่งพัน จุดก่อนนะคะ แต่ว่า คงต้องลุ้นถ้าจะให้ไปต่อเนี่ยคงจะต้องทำให้ ตัว Safety Index Future หรือว่า เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งเจ็ด เนี่ยยืน หนึ่งพัน จุดได้อย่างแข็งแรงก่อนนะคะ ถึงจะมั่นใจได้ว่า จะไปต่อ ตรงนี้เองเนี่ยถ้ามีช็อตอยู่นะคะ ตามที่เราแนะนำไว้นะคะ เก้าเก้าสี่ จุด แถวๆ เก้าเก้าเก้า จุดเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ปิดความเสี่ยงออกไปนะคะ แต่ว่าถ้า มีแรงขายออกมาก่อนนะคะ ยังไม่ผ่านไปตรงนั้นเนี่ยก็รอปิด สถานะอีกครั้งที่ เก้าเก้าศูนย์ หรือว่าต่ำกว่านะคะ ส่วนตัว Single Stock Future นะคะ Advance ยู สิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราเห็นในส่วนของสัญญาณที่เป็นบวกนะคะ ทางเทคนิคพร้อมกับ volume ที่เข้ามาสนับสนุนด้วยนะคะ ในส่วนของหุ้นแม่ ทำให้มองว่าน่าจะเห็นสัญญาณ ของการดีดตัวขึ้นต่อนะคะ สถานะนะคะใน Advance ยู สิบเจ็ด แนะนำฝั่ง long นะคะ มองราคา หนึ่งแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ หรือว่าต่ำกว่าเป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัดขาดทุนเมื่อ ราคาต่ำกว่าจุดเข้าประมาณ สาม บาทนะคะ ส่วน ยู เอส ดี นะคะ ฟิวเจอร์วันนี้เนี่ย เรามองว่าในส่วนดอลลาร์สหรัฐน่าจะทรงตัวใกล้ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะคะ ยังรอผลการประชุมเฟดอยู่ แล้วก็จับตาตัวเลข ในเรื่องของ จี ดี พี นะคะ แล้วก็ตัวเลขแรงงานของสหรัฐ ยู เอส ดี ยู สิบเจ็ด นะคะ ถือสถานะ short นะคะ ที่เปิดไว้ สามสิบสามจุดสี่ห้า บาท ถ้ายังไม่ผ่าน สามสิบสามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปนะ เรากำไร สามสิบสามจุดหกสามหก นะคะ ส่วนเอ่อ Gold Future นะคะ เอ่อมองว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักของปัจจัยเนี่ยกลับมาอยู่ที่เฟดนะคะ แม้ว่าประเด็นเรื่องของการเมืองสหรัฐเนี่ยก็ยังดูมีความวุ่นวายอยู่นะคะ แต่ว่าราคาทองอาจจะซึมซับไปในระดับหนึ่งแล้วก็รอความคืบหน้ากันต่อนะคะ เอ่อส่วน มองในเรื่องของผลกระทบจากดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่ากลับขึ้นมาเทียบสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาจะกดดันในส่วนของราคาทองคำสั้นๆนะคะ ก่อนที่จะทราบผลการประชุมเฟดในคืนนี้ ถ้าไม่มีสัญญาณในการที่จะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือสัญญาณที่ชัดเจนเรื่องของการปรับลดงบดุลว่าจะเริ่ม ในระยะเวลาไหนหรือว่า ความชัดเจนในเรื่องของแผนนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาอีกครั้ง แต่ว่าสั้นๆเนี่ยเรามองพักตัวระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะคะ ถ้าจะเข้าเปิดสถานะใหม่นะคะ รอเปิดลอง จี เอฟ คิว สิบเจ็ด ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เป้าหมายทำไร สองหมื่น ห้าสิบ นะคะ แต่ขาดทุนหากต่ำกว่าจุดเข้า เจ็ดสิบ บาท ส่วน Block Trade Corner นะคะ วันนี้ เรายังแนะนำลองในส่วนของตัว ซี เอส จี ต่อนะคะ ต้าน สองจุดหกหก สองจุดเจ็ดสี่ รับ สองจุดห้าแปด สองจุดห้าสี่ แนะนำอีกตัวนะคะ ลองในส่วนของ พี ที จี ซี พี ที ที จี ซี นะคะ ต้าน เจ็ดสิบสองจุดสองห้า เจ็ดสิบสามจุดสองห้า รับ เจ็ดสิบจุดห้า เจ็ดสิบ บาทนะคะ ส่วน เค ซี อี นะคะ แนะนำในฝั่ง short รับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า แปดสิบหกจุดห้า ต้าน เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าสิบสาม ค่ะ สวัสดีค่ะ